สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันต่อ สูตรสามตัวเลย บนล่าง ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย สีเราใช้มันก็จะหมดแล้ว <laughs> ปิดไว้มันก็ ลาวพัฒนา เอา น้องซื้อๆตัวนี้ บลอ เจ็ดเนาะ โอ้ยสีเพิ่นก็ได้ ปิดไว้ปิดไว้ จะได้ใส่สีดำนี่ ไม่ถนัดเลย ย้อนดูที่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ เก้า เจ็ดสี่ ห้า สี่หนึ่ง หลักร้อยเราใช้หมื่นบวกสิบ หลักพันเราใช้พันร้อยแปด พัน สิบบวกแปด หมื่นพันหน่วยบวกหนึ่ง หมื่น พัน หน่วย บวกหนึ่งตัวนี้มานี่ ก็คือสองสาม ตัวนี้ทีแรกเลยจ้ะ สี่บวกเจ็ด บวกหนึ่งคงที่นี่ บวกหนึ่งคงที่ได้สองสาม หกเจ็ด สามหก จับคู่สองตัวก็คือสองหกหกสอง สองหก สามหก สามเจ็ด หกหก เจ็ดหก หกสาม หกหก สองหกสาม สองหกหก สองเจ็ดสาม สองเจ็ดหก สามหกสาม สามหกหก สามเจ็ดสาม สาม เจ็ดหก โอ้ยสีจาง สีมันจางลงแล้วเนาะ จะได้ใช้สีดำบ่ เลขออกไปตัวนี้ได้โต๊ดนะคะ สองหก สามหก หรือสองห้า จะเป็นบนล่าง สลับผิด ต่อมาเลขที่ออกก็คือ สองห้า สามหก สองหก เราจะใช้ บวกสองบวกหนึ่ง บวกสาม บวกสองบวกแปด อันนี้จริงนี่มันจะเอาลงล่างเนาะ สุดท้ายก็คือ หมื่น พัน หน่วยบวกหนึ่ง ตัวนี้บวกหนึ่ง ตัวนี้บวกแปด ก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าสอง แม่นเจ็ดแปดเนาะ เจ็ดแปด สามสี่ ห้าแปด จับสองตัวก็คือสาม เจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด สามห้า สี่ห้า ถ้าจับอีกก็สี่แปดแปดสี่มันก็ <laughs> เหมือนตัวนี้แหละมันมันชนกัน เรากลับอยู่แล้วเนาะ เจ็ดสามห้า เจ็ดสามแปด เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่แปด แปดสามห้า แปดสามแปด แปดสี่ห้า แปดแปดสี่ห้าแปดสี่แปด ย้อนหลังนะคะย้อนหลัง ดูย้อนหลัง เลขออกไปบนล่างเลย สามแปด สี่ห้า สูตรนี้บนล่างสามตัวด้วย อันนี้โต๊ดเลย ต่อมาสุดท้ายท้ายสุดจะเอาจริง จะเป็นยังไง แปดแปด สามแปด สี่ห้า หมื่น บวกสิบ บวกหนึ่ง พัน บวกแปดคงที่ หน่วยบวกหนึ่งนี่นะคะสูตรของมันตัวนี้มานี่ แปดบวกห้าได้สองสาม เอา บวกหนึ่งไม่ใช่บวกหนึ่งนี่แหละ เออไม่ได้บวกหนึ่ง ไม่ได้บวกหนึ่งนี่จ้ะ <laughs> ผิดผิดหมื่น ไม่ได้บวกหนึ่ง แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สอง สาม ไม่ได้บวกหนึ่งด้วยจ้ะ สองสาม ห้าหก เจ็ดบวกแปดได้ห้ากับหก เจ็ดศูนย์ ก็คือจับ ห้าสอง ห้าสาม หกสอง หกสาม ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์ บนล่างนะคะนี่ บนล่างมันจะจะเป็นบนล่างเลย เอาลงในคลิปเดียวกันเลย จับสามตัวก็คือสองห้าเจ็ด สอง ห้าศูนย์ สองหกเจ็ด สองหกศูนย์ สาม ห้าเจ็ด สามห้าศูนย์ สามหกเจ็ด สามหกศูนย์ ครบตามจำนวน สีหมดจะได้ซื้อใหม่แล้ว <laughs> ก็สามสี่คลิปหมดเลย ไปตัวไหนตัวนี้ ห้าสอง บนหรือล่างไม่รู้ สงสัยตัวนี้จะเป็น จะเป็นล่างตัวนี้จะเป็นบนเนาะ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด หกศูนย์ เลขมันจะชอบบอกตัดกันอย่างนี้ดิ ถ้ามาหกเจ็ดมันก็ต้องมาห้าศูนย์ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น <laughs> จัดไป ห้าสองจะเป็นล่างนี่ ห้าเจ็ด บนล่าง สองห้าเจ็ด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกขออภัย สามตัวสองตัวบนล่างเลย เดี๋ยวรอดูมันออก มันจะมาไหม <laughs> สูตรใหม่นะคะ เอาสูตรใหม่มาลงให้ลองดู ว่ามันจะผ่านไหม สามตัว สองตัวบนล่าง เยอะมาก ทำทีละคลิป ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ แค่ไปลุ้น ไม่ได้บวกหนึ่งด้วยจ้ะ ไม่ได้บวกหนึ่งด้วยตัวนี้ มันผิด ดูผิด ดูผิด <laughs> โอ้ย สีเพิ่นกะ เอาแบบหนึ่งมาก็ใช้ไม่เป็นดึงก็พังเลย <laughs> ลบออก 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 สกปรกหมดเลย ดูดีขึ้นจังน้อยเนาะ แคปไว้ลุ้นดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า